โอ้โหคุณผู้ชมเพลี้ยดำค่ะหลุดออกมาติดเต็มมือแม่จิ๋มเห็นไหมคะเกาะเต็มเลยค่ะเรามาจัดการเลยนะคะคุณผู้ชมฉีดพ่นเลย คุณผู้ชมคะหนอนออกมาเลยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ หนอนเขาออกมาจากฝักค่ะคือเขาเจาะมาดูกันค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เราฉีดพ่นน้ำนะคะล้างไปค่ะ โอ้โหสะอาดเลยค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ หนึ่งนาทีหายเกลี้ยงค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel ค่ะวันนี้นะคะจะมีวิธีดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ปลูกถั่วฝักยาวนะคะมีปัญหากันนี้บ้างไหมคะจะมีแมลงตัวดำๆนะคะเกาะตามขั้วดอกใต้ใบแล้วก็ตามฝักถั่วฝักยาวนะคะนั่นก็คือเพลี้ยดำนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมอย่าปล่อยไว้นะคะเพราะเขาจะไปดูดน้ำเลี้ยงค่ะทำให้ใบหยิกใบงอนะคะไปตรงขั้วดอกนะคะก็ทำให้ดอกร่วงไม่ติดดอกไม่ออกฝักไม่ออกผลค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาจัดการกับเพลี้ยดำกันแบบง่ายๆเลยนะคะหาของก็ง่ายด้วยในครัวเรือนแล้วนี่เองนะคะทำยังไงวิธีไหนเดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์แล้วก็สิ่งต้องเตรียมมีอะไรบ้างนะคะสำหรับการกำจัดเพลี้ยดำในวันนี้นะคะก็จะมีน้ำหนึ่งลิตรค่ะ น้ำส้มสายชูนะคะ น้ำยาล้างจานนะคะยี่ห้อใดก็ได้นะคะนี่จะเป็นสูตรเข้มข้นค่ะสูตรนี้คุณผู้ชมสามารถปรับเปลี่ยนลดปริมาณลงหรือว่าเพิ่มปริมาณได้นะคะตามพืชผักตามชนิดขนาดนะคะถ้าเล็กเราก็ต้นเล็กๆอะค่ะแล้วก็ใช้น้อยนะคะถ้าต้นใหญ่แล้วก็เพิ่มขึ้นได้ค่ะทดลองใช้ดูนะคะ ค่อยๆปรับสูตรไปเรื่อยๆค่ะมาเราลงมือทำเลยนะคะวันนี้ใช้แค่สองสิ่งนี้นะคะแบบง่ายๆเลยน้ำหนึ่งลิตรนะคะใช้น้ำส้มสายชู สามถึงสี่ ช้อนค่ะ น้ำยาล้างจานนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ถ้ามีถั่วฝักยาวเยอะกว่านี้นะคะ ก็เพิ่มตามสัดส่วนไปนะคะ ถ้ามีน้อยปลูกน้อยต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สักสองสามต้นนะคะ คุณผู้ชมก็ใช้น้ำหนึ่งแก้วน้ำส้มสายชูหนึ่งช้อน น้ำยาล้างจานหนึ่งช้อนได้เลยค่ะ อันนี้ก็ได้แล้วเนาะ เทลงไปเลยจ้ะ ข้อควรระวังนะคะ น้ำส้มสายชูอย่าใช้มากเกินไปนะคะ อาจจะทำให้พืชบางชนิดใบไหม้ได้นะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปกำจัดเพลี้ยกันเลยจ้า อันนี้จะเป็นยอดถั่วนะคะ ดำๆนี่คือเพลี้ยดำนะคะ คุณผู้ชม โห ทั้งเส้นเลยค่ะเนี่ย ทั้งยอดเลยนะคะเนี่ย คุณผู้ชมดู โว้ อะไรจะเยอะขนาดนี้คะเนี่ย อันนี้คุณผู้ชมดูนะคะ อืม ติดมือมาเลยนะคะเนี่ย ยาวเรานะคะ มันจะชะงักการเจริญเติบโตค่ะ ไม่ออกดอกออกผลให้เรานะคะ ถึงติดดอกดอกก็ร่วงค่ะเนี่ย เยอะมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมดูสิคะ อันนี้เป็นฝักเล็กๆนะคะ ฝักอ่อนเนี่ยค่ะ โอ้ย ถ้าอย่างเงี้ยเขา ร่วงแน่นอนค่ะ ดูดน้ำเลี้ยงตรงขั้วดอกนะคะ ก็จะไม่โตละ ก็จะหยิกม้วนแบบนี้เลยนะคะเนี่ย ก็จะหยิกม้วนแบบนี้เลยค่ะ ใต้ใบนะคะ โอ้โห เยอะมากนะคะเนี่ย เป็นปัญหาสำหรับชาวสวนหรือว่าชาวบ้านอย่างเราๆนี่แหละนะคะ ที่ปลูกถั่วฝักยาวไว้รับประทานแล้วเจอปัญหานี้ โอ้คุณผู้ชมเห็นไหมคะ เกาะเต็มเลยค่ะ เรามาจัดการเลยนะคะ คุณผู้ชมฉีดพ่นเลย ตามขั้วดอกนะคะ คุณผู้ชมเห็นดอกไหมคะ เนี่ยถ้าเราไม่ มากำจัดเพลี้ยนะคะ ดอกเขาก็จะร่วงค่ะ ก็จะไม่ได้ผลผลิตค่ะ โอ้โห ตามก้าน ตามเถาเนี่ยค่ะ ถั่วนะคะ เต็มเลย ระบาดเยอะขนาดนี้นะคะ ฉีดพ่นบ่อยๆเลยค่ะ อาทิตย์ละสองครั้งได้เลยนะคะ ฉีดให้เปียกๆชุ่มๆเลยนะคะ น่ะคุณผู้ชมดูตามฝักนะคะ ฝักถั่ว ฉีดพ่นไปเหมือนมีหนอนนะคะ หนอนเขาออกมาค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ย หนอนเจาะนะคะ นี่ค่ะเขาไต่ออกมาจากฝักเลยค่ะ นี่นี่นี่เนี่ยค่ะคุณผู้ชม เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะเขาไต่ออกมาเลยค่ะ พอเขาได้กลิ่นน้ำส้มสายชูนะคะ คุณผู้ชม ฉีดพ่นเลย โอ้ยเนี่ยค่ะพอฉีดพ่นไปตรงขั้ว ฝักอะค่ะร่วงเลยนะคะ คุณผู้ชมดูสิคะเนี่ยเนี่ย โอ้โห ดำปิดเลยนะโอ้โหยิ่งฝักนี้นะคะ นี่คือไม่ได้มาดูเลยค่ะ คุณผู้ชม จะสูงนิดนึงนะคะ เนี่ยบางตัวกระเด็นเลยค่ะ โอ้คุณผู้ชมดูบน ดูยอดโน้นนะคะ นะคะคุณผู้ชมโอ้โหดำเลยค่ะ อย่างนี้ไม่ไหวแล้วนะคะ ฉีดพ่นเลยค่ะ ฉีดไปจากดำๆก็ออกเยอะเหมือนกันนะคะ โอ้ยคุณผู้ชมคะหนอนออกมาเลยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะเนี่ย หนอนเขาออกมาจากฝักค่ะ คือเขาเจาะอยู่ในฝักนะคะ ออกมาเลยโอ้โหสูตรนี้เห็นผลเร็วมากๆค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นะคะ ฝักนี้ดำเมี่ยมเลยค่ะนี่ยังไม่ได้ทิ้งไว้เลยนะคะ ตอนนี้เริ่มที่จะขาวแล้วค่ะ มีหนีไปบ้างแล้วก็หลุดร่วงออกมาด้วยนะคะเนี่ย หนอนนะคะหนีตายเลยค่ะนะเห็นไหมคะ ได้ผลดีค่ะ หนอนก็เรียบร้อยแล้วค่ะ นิ่งสนิทเลยนะคะ วิธีที่ดีที่สุดนะคะ คุณผู้ชมป้องกันไว้ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ อย่าให้เป็นเยอะค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นเยอะแล้วนะคะ เราควบคุมยากนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้สารเคมีเนาะเนี่ยต้องฉีดพ่นบ่อยๆค่ะ เดี๋ยวทิ้งไว้สักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลกันว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ มาดูผลกันค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่ฉีดพ่นไปไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะ เรามาดูกัน โอ้โหคุณผู้ชมคะเพี้ยดำค่ะ หลุดออกมาติดเต็มมือแม่จิ๋มเลยค่ะเนี่ย เรียบเป็นหน้ากรองเลยค่ะคุณผู้ชม สูตรนี้ได้ผลจริงนะคะหนอนค่ะอุ้ยหนอนตายค่ะคุณผู้ชมนี่เห็นไหมคะนี่ หนอนนะคะ เขาออกมาเองนะคะคุณผู้ชม เนี่ยมันเยอะจริงๆเลยค่ะช่วงนี้อากาศร้อนแล้วก็ ชื้นด้วยนะคะ พวกเพลี้ยนี่เขาจะเยอะค่ะเนี่ย มันเยอะจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมนำสูตรนี้ไปทำใช้ได้เลยนะคะเห็นผลจริงๆเลยค่ะเนี่ย ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะเรียบเป็นหน้ากรองเลยค่ะ คุณผู้ชมสามารถฉีดน้ำนะคะตามได้นะคะหลังจากที่ฉีดพ่นน้ำยากำจัดเพลี้ยไปแล้วนะคะเพื่อที่จะล้างล้างพวกเพลี้ยอะไรพวกนี้ค่ะออกให้หมดนะคะ โอ่งอยู่สูงนะคะเนี่ยคุณผู้ชมดูฝักนี้เนี่ยค่ะฝักนี้เขาจะม้วนเลยเห็นไหมคะเนี่ยงอเลยค่ะนี่แหละค่ะผลจากการที่โดนเพลี้ยเข้าทำลายนะคะ เนี่ยมันเยอะจริงๆเลยค่ะเนี่ยพอฉีดพ่นไปนะหืมได้ผลดีเลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ย ทำเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะฉีดน้ำตามค่ะเพื่อที่จะล้างเพลี้ยออกจากฝักถั่วค่ะ มาดูกันค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เราฉีดพ่นน้ำนะคะล้างไปค่ะ โอ้โหสะอาดเลยค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ มีก็จะมีน้อยมากๆนะคะยิ่งฝักนี้นะคะโอ้ยเอี่ยมเลยค่ะคุณผู้ชมจากเพลี้ยดำๆนะคะหายเกลี้ยงแล้วค่ะนี่ เห็นไหมคะฝักนี้นะคะตอนนั้นโหยดำมองไม่เห็นสีเขียวของถั่วฝักยาวเลยนะคะ ตอนนี้เกลี้ยงเลยค่ะคุณผู้ชมสูตรนี้ดีมากๆเลยคุณผู้ชมทำใช้เลยค่ะปลอดภัยไร้สารนะคะ เวลาเรารับประทานนะคะก็ปลอดภัยด้วยไม่มีสารเคมีค่ะ ถ้าจะให้ดีนะคะคุณผู้ชมควรที่จะฉีดพ่นซ้ำๆนะคะสัก สองถึงสาม ครั้งค่ะก็จะหายไปหมดเลยนะคะ อันนี้ขนาดทำแค่ครั้งเดียวแป๊บเดียวไม่ถึงหนึ่งนาทีค่ะที่หายเกลี้ยงค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะที่ใช้กำจัดศัตรูพืชต่างๆนะคะพวกเพลี้ยดำเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟไรแดงนะคะมดหนอน ได้อย่างเห็นผลค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ง่ายไหมคะคุณผู้ชมวิธีนี้สำหรับวิธีกำจัดพวกเพลี้ยหนอนแมลงต่างๆนะคะคุณผู้ชมนำสูตรนี้ไปทำใช้ได้เลยนะคะหาของก็ง่ายด้วยปลอดภัยสำหรับเราด้วยนะคะแล้วก็สัตว์เลี้ยงหรือว่าเด็กๆลูกอยู่ที่บ้านด้วยนะคะเวลาเรารับประทานก็ปลอดภัยไร้สารเคมีค่ะถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะหากมีข้อสงสัยหรือถามอะไรนะคะก็คอมเมนต์มาสอบถามใต้คลิปได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ